รัฐ อยู่ที่ไหน
เราต้องว่าตัวเลยนะ
เหรอโกโกวาภาคอะไร อยู่ที่ไหน
เสาชิงช้า
ที่ไหนนะ
เสาชิงช้า
เสาชิงช้าดูโกโกวา วันนี้มีเพื่อนมาด้วยใช่ปะ มากับใครวันนี้
สโตน
สโตนโอเคเดี๋ยวรอสโตนมากัน ไปที่ไหนกัน วันนี้เราไปไหนกันไปเที่ยวไหน
ไปหาผู้คุมสวนจุดตัว
ไปหาผู้คุมโกโกวามองเห็นยัง มองเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
ทำถนนก่อนเร็ว เออ
จีจ้า วันตั้งจินจีชูโอ้ยยูเยอะเนยูเยอะยู
อยู่ไหนไหนนะแนอยู่ตรงไหน
ไหน
โอ้ เกมกระโดดเชือก เข้ามาได้เลยจ้า กินอะไรกันอร่อยไหม สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ไม่ไปเหรอคะสาว
มองกล้องเร็ว one two three
ไปรูปนะคะหนึ่งสองสาม
แรงๆเฉยๆลูก โยนเลย เออ
ทีนึงทีนึง
อีกทีนึงอีกทีนึงโยนให้น้อยสีน้ำเงินลูก เออไปไม่ผ่าน อ่ะดูพี่เตตันดูพี่เตตัน
ตัดให้ผ่านนะ
แรงๆเลยลูก เออดีเลยนะ
ทีนึงทีนึง
เจอ
ไม่โดนแล้วมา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 
เออมาไปกันโดนเลย
ตัดมา
มาออกมา
โดนยิงแล้วปิ้ง โอเคไปแล้วไปแล้ว
อ่ะอีกสองทีแล้ว เอออ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง เออโดนไหม อีกทีนึงแล้ว เออ
อ่ามาแล้ว
ให้พี่เตตันไป
เดี๋ยว ไปตัด ตัดถัดทางนี้ เร็ว โอเคเอาไปใส่กล่องไว้ เอาไปใส่ตะกร้าไว้ อ่ะแต่ตัดรอคิวรอคิวตัดยืนรอก่อน
เอาหมุนนี่หมุน เอาหมุนอีกรอบหนึ่งหมุนอีกรอบหนึ่ง อ่ะมา
อ่ะตัดไป
ให้พี่เจตัดมา อ่ะอ่ะมาลงมา พี่เจตัดมาพี่เจตัดได้ไหมอ่า ไปไหนไกล
อีกทีเดียว อ่า พอแล้วไป ครับ
นะของ พูดเลย ไม่ไงอ่ะ
มอบถ้วยมอบถ้วย
ไม่ไงเนี่ย
เร็วเลยพี่จะไปถ่ายเร็ว เกมอะไรอีกเนี่ย
ไปไปเจน้ำตาล
มีหมากเก็บ
ถ่ายรูปแบบพี่
ไปยืนไปยืนไปยืนกับตนปะ
ถ่ายรูปกับยงยีไหม
ตนยืนกับตันเร็ว
อ่ะ อ่ะตาห้ามขึ้นนะห้ามห้ามนะห้าม ตรงนี้ผอมมากเลยนะ
สองเฉียวใส่น่ะ
คิวมันดูเหมือนก็ไม่นาน
เหมือนว่าเขาไม่โดดอะ
แม่ไปหาพี่เจน้ำตาล